สวัสดีค่ะผู้เรียนทุกท่าน วันนี้เรามาพบกันอีกแล้ว มีนัดกันเรื่อง การวิจัยนะคะวันนี้การวิจัยเราต้องแม่นการวิจัยก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเรา อาจารย์จะบอกว่าจริงๆแล้วการวิจัยกับสถิติเนี่ยมันต้องไปด้วยกันเลย เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็ ทำความเข้าใจอย่างต่อเนื่องแล้วเราจะทำให้สถิติที่เราเลือกใช้เนี่ยแม่นนะคะขออนุญาตวันนี้ขออนุญาตก่อนนะคะเบื้องต้นเนี่ยขอให้ทุกคนแม่นเรื่องการวิจัยก่อน ทุกคนอาจารย์คิดว่าทุกคนแน่แน่นอนนะคะที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำวิจัยมาแล้ว แต่ว่า ให้เวลาหนึ่งนาทีค่ะลองคิดในใจสิคะลองคิดเองนะคะว่านิยามของตัวเองว่าคำว่าการวิจัยเนี่ยคืออะไรนะคะ ให้เวลาคิดนะคะนิดนึงส่วนตัวของอาจารย์มิวเนี่ยคิดว่าการวิจัยเนี่ยคือกระบวนการค้นหาสาเหตุ หรือที่มาของปัญหาอย่างมีขั้นตอนและเป็นระบบ ถ้าเราทำอย่างมีขั้นตอนและเป็นระบบเนี่ยผลของการวิจัยของเราเนี่ย สามารถจะนำไปใช้ในการแก้ปัญหาที่เราคิดมาขึ้นมาแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากกระบวนการวิจัยได้นะคะ แล้วทุกท่านคิดว่าอะไรเป็นยังไงคะถูกไหมคะการวิจัยเพราะเราเป็น นักวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นการวิจัยเนี่ย เราต้องค้นหาสาเหตุ แต่ค้นหาอย่างสเปะสปะไม่ได้ค่ะทุกอย่างต้องมีขั้นมีตอนและมีระบบ ผลการวิจัยของเราจึงจะนำไปใช้ในการแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องและเชื่อถือได้นะคะ ทีนี้ขั้นตอนการทำวิจัยเนี่ยปกติแล้วเนี่ยนะคะเราจะกำหนดขั้นตอนการทำวิจัยอยู่ห้าขั้นตอนค่ะขั้นตอนแรกเนี่ยคือเราต้องต้องกำหนดเรื่องก่อนต้องมีเรื่องนะคะ อันที่สองคือต้องออกแบบเป็น เก็บข้อมูลเก็บรวบรวมข้อมูลเป็นขั้นตอนที่สี่ก็ต้องวิเคราะห์ข้อมูลได้อันนี้ค่ะคือสถิติที่เราจะนำมาใช้เนี่ย มันอยู่ในขั้นตอนนี้ค่ะคือขั้นตอนที่จะวิเคราะห์ข้อมูล อดทนรออีกสักนิดนึง เราจะได้การวิเคราะห์ข้อมูลอย่างสมเหตุสมผลเลยอาจารย์มิวจะสอนวิธีการวิเคราะห์ข้อมูล เลือกใช้สถิติที่ถูกต้องเดี๋ยวเป็น section ที่สองนะคะแต่อันนี้คือเราเรื่องของการวิจัยล้วนๆก่อน พอมาขั้นตอนสุดท้ายในการทำวิจัยเสร็จเราต้องเขียนรายงานการวิจัยเป็นใช่ไหมคะเขียนให้ถูกต้อง ทีนี้เรามาดูลงลึกนิดนึงเรื่องของการ เรื่องของขั้นตอนแรกคือ กำหนดเรื่องที่จะที่จะทำวิจัย คุ้นไหมคะกับคำว่า research problem หรือปัญหาในการทำวิจัย ถ้าไม่มีปัญหา เขาเรียกอะไรนะคะถ้าไม่มีปัญหาถ้าไม่มี อะไรเป็นตัวฉุบขึ้นมาเนี่ยเราก็จะไม่สามารถที่จะ ทำวิจัยได้เพราะฉะนั้นการทำวิจัยขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องมีการ กำหนดปัญหาที่จะทำก่อน เราต้องรู้สึกว่าโอ๊ยฉันมีปัญหาแล้วทุกคนควรจะต้องมีปัญหานะคะ ไม่ใช่มีปัญหากับอาจารย์นะคะ มีปัญหาที่จะทำวิจัยนะคะ research problem เสร็จแล้วเราต้องตั้งชื่อเรื่องอาอาจารย์สมมุติว่าอาจารย์จะ ตอนนี้เรื่องสูงอายุเป็นผู้สูงอายุเนี่ยกำลัง in trend ใช่ไหมคะ เพราะว่าเรากำลังจะเข้าสู่ประชากรผู้สูงอายุของ ประเทศเราเนี่ยแน่นอนทุกๆทั่วโลกเลยนะคะ สมมติอาจารย์ต้องการหาคำว่า อาจารย์มีปัญหาว่าผู้สูงวัยเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะคะอาจารย์วิเคราะห์มาแล้วว่าผู้สูงวัยเนี่ยจะมีความสุขความสุขเนี่ยลดลง เป็นวัยที่ความสุขถอยถดถอยลง ทีนี้ต้องการทำวิจัยว่า ปัจจัยอะไร ที่เกี่ยวข้องกับความสุขของผู้สูงวัย ใช่ไหมคะ นักเรียนทุกท่านผู้เรียนทุกท่านก็รู้ว่าปัญหาคืออะไรคะปัญหาคือผู้สูงวัยมีความสุขลดน้อยลง เพราะฉะนั้นเราต้องการแก้ปัญหาว่าถ้าเราต้องการให้ผู้สูงวัยมีความสุขเพิ่มขึ้น หรือความสุขเท่าเดิมในในสมัยที่ยังทำงานหรือยัง active อยู่เนี่ย เราควรจะมีปัจจัยอะไรในการส่งเสริมความสุขในผู้สูงวัย เพราะฉะนั้นปัญหาของการทำวิจัยคือว่าความสุขในผู้สูงวัย ลดน้อยลง เราก็ต้องมีการเลือกปัญหาเสร็จเรามาตั้งชื่อเรื่อง ชื่อเรื่องก็คือว่า ปัจจัยที่มีผลต่อความสุขในผู้สูงวัยถูกไหมคะ ทีนี้พอเราได้ ปัญหาได้ชื่อเรื่องแล้ว เราก็ต้องมี research question คือคำถามในการทำวิจัยคำถามในการทำวิจัยก็คือคำถามคำว่าคำถามเนี่ยมันก็คืออยู่ในรูปของประโยคคำถามใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีอะไรอย่างไร อันนี้คือการทำคำถาม เพราะฉะนั้น research question ของอาจารย์มิวในที่นี้ก็คือว่า อะไรคือปัจจัยที่กำหนดความสุขในผู้สูงวัย ถูกไหมคะ อันนี้คือเราได้ปัญหา เราได้ปัญหา เราได้ชื่อเรื่อง เราได้คำถามในการทำวิจัยแล้ว แล้วเราก็ต้องมากำหนด วัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์ในการทำวิจัยในครั้งนี้ เพื่อศึกษาปัจจัยที่มีความสุขในผู้สูงวัย โอเคไหมคะ พอมีวัตถุประสงค์แล้วเนี่ย เราต้องมี hypothesis เราต้องมีสมมติฐานในการทำวิจัย อาจารย์อาจจะตั้งสมมติฐานว่า ผู้สูงวัยที่อาศัยอยู่คนเดียว มีแนวโน้มที่จะมีความสุขน้อยกว่า ผู้สูงวัยที่อาศัยอยู่กับครอบครัว ตัวนี้คือสมมติฐานของเราที่เราจะต้องมาวิเคราะห์ เพราะว่า สมมติฐานเนี่ยมันจะต้องตั้งตั้งมาจาก มาจากคำถามที่เรามีอยู่ จากตัวแปรที่เรามีอยู่ ทีนี้ตัวแปร เอ๊ะทุกคนก็รู้จักตัวแปรคำว่าตัวแปร ตัวแปรต้นตัวแปรตาม จริงๆมันมันง่ายมากนะคะคำว่าตัวแปรเนี่ย ตัวแปรตามภาษาอังกฤษใช้คำว่า dependent ตัวแปรตามก็คือตัวแปรที่เป็นผลลัพธ์ ถูกไหมคะ ตามเขา เราต้องตามเธอ เราต้องตามเขา ตามไปจากตัวแปรต้น เพราะฉะนั้นตัวแปรต้นก็เป็นสาเหตุ ใช่ไหมคะ ตัวแปรต้นในที่นี้ก็คือปัจจัยทั้งหมด ส่วนตัวแปรตามในเรื่องของผู้สูงวัยนี้ก็คือความสุข ถูกไหมคะ ตัวแปรต้นก็อาจจะเป็นปัจจัยทั้งหมดนะคะ อย่างเช่น การอยู่คนเดียว ภาวะสุขภาพ จริงนะคะ ภาวะสุขภาพที่ทำให้คนทำให้ผู้สูงวัยนี่เกิดความหดหู่ ความสุขลดน้อยลง หรือภาวะทางเศรษฐกิจ เราไม่ได้ทำงานแล้ว เราเกษียณแล้วอย่างเงี้ย ปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจนี่ก็อาจจะเป็นผล ใครจะคิดว่าเรื่องของเศรษฐฐานะหรือเรื่องของเงินเนี่ยไม่ได้มีความสุข ไม่ได้มีความสัมพันธ์กับความสุข จริงๆแล้วมันสัมพันธ์กันมากเลยนะคะ ไม่มีเงินความสะดวกสบายก็ลดลง เพราะฉะนั้นตัวแปรต้นของเราก็จะเป็นทั้งด้านความทั้งด้านของเศรษฐฐานะ เรื่องของสุขภาพ เรื่องของการที่ต้องอยู่คนเดียวใช่ไหมคะ ส่วนตัวแปรตามของเราก็คือความสุขนั่นเอง ง่ายมากเลยนะคะ จริงๆแล้วถ้าเกิดเราลองตั้งความคิดอย่างเป็นระบบให้ดีๆเนี่ย การทำวิจัยไม่ได้เป็นสิ่งยาก เป็นสิ่งง่ายและเป็นสิ่งที่ท้าทายของกับทุกๆคนเลยค่ะ เสร็จแล้วพอเราได้กำหนดเรื่องที่จะทำแล้วนะคะ เราต้องมาออกแบบ ออกแบบให้ถูกต้องค่ะว่าเราจะออกแบบเป็นการวิจัยเชิงทดลอง หรือว่าเชิงบรรยาย อย่างเช่นการวิจัยเชิงเราจะทำเป็นเชิงคุณภาพ หรือว่าเชิงปริมาณ บางคนเนี่ยอาจจะต้องทำเป็นเชิงปริมาณก่อน แล้วเราพบว่าโอเค มีผลจริงๆ ปัจจัยตรงนี้จริงๆ แล้วเราถึงมากำหนดเป็นเชิงคุณภาพอีกทีหนึ่งนะคะ เราต้องออกแบบให้ถูกต้อง ว่าเราจะใช้แบบเครื่องมือเป็นอะไร เป็นแบบสอบถาม หรือจะเป็นแบบ in-depth interview สัมภาษณ์เชิงลึก แล้วเราจะเก็บข้อมูลอย่างไร จะโทรไปหรือเปล่า หรือว่าจะเก็บข้อมูลตัวต่อตัวโทรศัพท์ หรือว่าใช้คนเก็บจริงๆ แล้วเราต้องต้องการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างไร เขียนโครงการอย่างไรต่างๆเนี่ย คือเราต้องออกแบบให้มันชัดเจน ถ้าเราออกแบบชัดเจนเนี่ย ผลที่ได้ออกมาเนี่ยมันน่าเชื่อถือมากกว่านะคะ พอเราออกแบบเสร็จเราก็ไปเก็บรวบรวมข้อมูลในภาคสนาม หรือถ้าเกิดทำแลบก็คือเก็บในห้องทดลองนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาวิเคราะห์ข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยมีทั้งการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นธรรมดาเลยเขาเรียกใช้ใช้ภาษาอังกฤษใช้คำว่า descriptive analysis คือว่าการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงพรรณนาเบื้องต้น หรือว่าอาจจะวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อตอบวัตถุประสงค์ เป็นการวิเคราะห์เพื่อหาค่าสถิติที่นำมาทดสอบ เช่น ประมาณค่าการทดสอบ hypothesis การทดสอบความสัมพันธ์ relationship ต่างๆ หรือว่าเป็นการทำนายก็ตามก็ตามนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์เราจะลงเราจะพวกเราอะค่ะ ทั้งหมดไม่ใช่อาจารย์เรียนกันทุกท่านนะคะจะต้องลงลึกเกี่ยวกับเรื่องของ data analysis วิเคราะห์ข้อมูล เลือกใช้วิเคราะห์ข้อมูลอย่างไร เลือกใช้สถิติอย่างไรให้สมเหตุสมผลที่สุด เสร็จแล้วพอวิเคราะห์ข้อมูลเสร็จเราก็ต้องมาเขียนรายงานการวิจัย สุดท้ายเลยค่ะเป็นการเขียนเขียนทั้งเรื่องของบทนำแนวคิดทฤษฎีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องระเบียบวิธีวิจัยรายงานผลสรุปผลอภิปรายแล้วก็ต้องมีเอกสารอ้างอิงนะคะ อันนี้คือขั้นตอนการทำวิจัยของเราห้าขั้นตอนนะคะอย่าลืมมีห้าขั้นตอน แล้วเกี่ยวกับเรื่องสถิติต่างๆเดี๋ยวอาจารย์มิวจะลงลึกในบทต่อไปนะคะวันนี้ตอนบทนี้ขอเอาแค่นี้ก่อนค่ะขอบคุณมากค่ะ